กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER นั่นเองเนาะก็ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำวันพุธกันอีกเช่นเคยหรือว่าจัดอันดับตามคำขอนั่นเองนะครับก็สำหรับการจัดอันดับตามคำขอในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวคล้ายๆตัวของ GTA ก็เห็นท่านผู้ชมเนี่ยขอมาเยอะมากๆนะครับสำหรับเกมแนวนี้นะครับแล้วก็เกมแนวนี้นะครับก็ออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับผมก็ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับอาจจะมีทั้งเกมเก่าเกมใหม่ก็ผสมปนเปกันไปเนาะเกมเก่าก็อาจจะอัปเดตเข้ามาหรือว่าเกมใหม่ก็อาจจะเข้ามาเนี่ยก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากขอเกมอะไรนะครับก็สามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Los Angeles Crimes นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมนะคล้าย GTA ที่ว่าเกมเนี่ยจะมี map ที่น่าสนใจแล้วก็เราเนี่ยสามารถสร้าง map หรือว่าเลือก map เอาเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ map ในตัวเกมที่ท่านจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆแล้วก็ระบบต่างๆค่อนข้างจะมีเยอะแยะเลยระบบที่เราเนี่ยสามารถโทรเรียกรถได้นะครับหรือว่าใช้ปืนต่างๆได้พวก NPC ต่างๆเราเนี่ยก็สามารถจัดการได้แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีภาพมองที่สามารถเปลี่ยนได้อยู่2ระดับก็คือจะเป็นภาพมองบุคคลที่1แล้วก็เป็นภาพมองบุคคลที่2แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะรับรองคอนโซลด้วยนั่นเองภาพกราฟิกในเกมก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยไม่ได้สวยจนเกินไปแต่ว่าก็มือถือสเปคต่ำหรือว่าระดับกลางนี้ก็สามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะ
Reality ain't your reality, no.
สำหรับเกมที่2เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมนะคล้าย GTA เกมที่มีชื่อว่า Dude Theft War นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถเล่นอะไรต่างๆได้ตามภารกิจต่างๆอะไรแล้วก็ตัวเกมนี่อัปเดตโหมดออนไลน์เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตอบโจทย์มากๆแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นให้เยอะแยะมากมายแล้วก็เราเนี่ยสามารถขี่รถได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยต้องการจะทำอะไรแล้วก็ quest ต่างๆในตัวเกมนะครับจะมีเยอะแยะให้เราไปเลือกเล่นเลยทีเดียวนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นั่นเองสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
Sorry that I feel that way sometimes. Sorry that I feel that way sometimes. Oh, oh, yeah. You don't really wanna know me.
Hanging in the corner with a nosebleed. High on whatever they sold me. That's the old me, yeah.
เกมที่ 3 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Mass Out to Big City Online นะครับสำหรับเกมนี้นี่ครับจะเป็นเกมแนว Open World บวกผสมแนวแข่งรถเข้าไปด้วย ซึ่งภายในเกมนะครับจะทำออกมาคล้ายๆตัวของ GTA เลย แต่ว่ามันจะบวกแนวผสมเกมแข่งรถเข้าไปด้วยเนาะแล้วก็ภายในตัวเกมเนี่ยจะรับรองคนได้มากถึง 200 กว่าคนในแผนที่ก็คือบรรจุคนได้เยอะมากมาย แล้วก็เกมนี้เล่นได้ทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์เลยทีเดียวนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้นะครับว่าเราจะเล่นแบบไหน แล้วก็รถในภายในตัวเกมก็มีให้เราเลือกเยอะเหมือนกันเพราะว่าเกมนี้มันจะเน้นไปทางรถซะมากกว่านะครับคือเราเนี่ยสามารถเลือกรถขี่ได้เลย แล้วก็สามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำมาได้ค่อนข้างจะสวยภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็ภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
We froze all night. It's a riddle, I don't know. Don't know how I feel that way sometimes. Don't know how I feel that way sometimes. Yeah. The end. Think I'll reconsider on the
เกมที่ 4 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Gangstar New Orleans นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมภาคต่อจากตัวของ Gangstar Vegas เลยทีเดียวนะครับที่ทางค่ายเกมรอบเนี่ยได้พัฒนาขึ้นนะครับก็จะเป็นเกมแนวคล้าย GTA อีกเกมหนึ่งที่มีความน่าเล่นมากเพราะมันจะผสมเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยให้เราเนี่ยได้ไปเล่นกัน แล้วก็เนื้อเรื่องต่างๆ ก็จะมีภารกิจต่างๆ ให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเกมนี้นะครับจะสามารถแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลย หรือว่าเราเนี่ยจะใช้ปืนต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการอาวุธปืนต่างๆ เราเนี่ยสามารถอัปเกรดใครที่ชื่นชอบเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3สำหรับเกมเก้งทางเนี่ยจะมีชื่อว่า Grand Criminal Online นะครับเกมนี้นะครับจะพัฒนาต่อจากภาพมองมุมสูงกลายเป็นมองบุคคลที่ 3 ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็ระบบการเล่นของตัวเกมนะครับก็มีทั้งการเล่นแบบภารกิจหรือว่าการที่เราเนี่ยเล่นตามที่เราต้องการก็แล้วแต่เราจะเล่นเลย แล้วภาพกราฟิกภายในเกมหรืออาวุธต่างๆเนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างจะดีอาวุธต่างๆก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกเล่น ตัวละครของเราเนี่ยสามารถตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดพิเศษนะครับ เราเนี่ยสามารถดึงเพื่อนหรือว่าเอาเพื่อนมาเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวย ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3สำหรับใครที่ชื่นชอบไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Man, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my
เกมที่ 6 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Gangster Crime นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมภาพกราฟิกเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำระบบภายในเกมนะครับก็มีเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกเล่นเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่การเลือกซื้อรถเลือกซื้อปืนเลือกทำภารกิจก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ map ภายในเกมนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆศัตรูภายในเกมนะครับจะมีอยู่4ศัตรูให้เราไปจัดการกันเลยแต่ละศัตรูเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปใครที่ชื่นชอบเกมนี้หรือว่ามองหาเกมนี้อยู่ก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะครับผม
Together like a ballerina. This music is more than a paycheck. No money in the bank 'cause I make sense. I put in work till I'm brain dead. Let's go. I spit a fast soul like a breakneck, and the crowd goes wild. AF. Mayhem.
ต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Gangster Mafia Grand Polygon และสำหรับเกมนี้นะครับจะเล่นได้ทั้งเป็นโหมดที่เป็นแบบโหมดฟรีเกมที่เป็นแบบโหมดฟรีสไตล์แบบว่าเราเนี่ยสามารถวิ่งไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราหรือว่าเราเนี่ยจะเล่นเป็น mission ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยทีเดียวนะครับปืนภายในเกมของเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะใช้อะไรจะใช้ปืนอะไรลูกซองหรือว่า shotgun หรือว่าพวก SMG Sniper Rifle Jetpack อะไรต่างๆเราเนี่ยสามารถ ใช้ตามที่เราต้องการได้หมดเลยทีเดียวนะครับภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3กราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆภารกิจต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายให้เราไปเล่นกันเลยนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบก็ลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
The vibe is dope, the beats are knocking. We bout to see some panties dropping.
เกมที่8เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Grand AI Arab นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นี่ครับจะให้เราเนี่ยลงไปอยู่ในเมืองสุดรุ่งเรืองในดินแดนอาหรับเกมนี้นี่ครับจะมีภารกิจต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็อาวุธปืนต่างๆเราเนี่ยสามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นอะไรยังไงนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นในทั้งโหมดออนไลน์และก็ออฟไลน์เลยคือแบบสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการมีโหมดซอมบี้มีแชทด้วยเสียงในโหมดผู้เล่นออนไลน์ก็มีด้วยนะครับแล้วก็รถภายในเกมเนี่ยจะมีมากถึง20กว่าคันให้เราไปจับเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม เกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Red City Open World Drive and Shooting Game นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็ยังคงเป็นเกมคล้าย GTA ที่ว่าเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเกมเนี่ยจะมีภารกิจต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายเหมือนกับเกมอื่น แต่ว่าเกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกที่ตอบโจทย์สำหรับมือถือสเปคต่ำเลยทีเดียวนะครับอาวุธปืนต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะใส่อะไรไปเล่นก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าต้องการที่จะลองเล่นเกมนี้อยู่ก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
But we meant them, there were feelings, and now you deny it. You're in love with the idea of me.
สำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่คนหลายคนอาจจะรู้จักหรือว่าคนหลายคนน่าจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Grand Theft Auto San Andreas นะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมค่ายเดียวกันกับคนที่สร้าง GTA V เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภาคนี้นะครับจะเป็นภาคที่อยู่ในเมือง San Andreas ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละคร CJ เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องหรือว่าดำเนินภารกิจตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับภายในตัวเกมภาพอาจจะไม่ได้สวยแต่ว่าเหมาะมือถือที่สเปคต่ำได้เลยแล้วก็ถึงภาพจะไม่สวยแต่ว่าเนื้อเรื่องโคตรดีแล้วก็ภารกิจต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้เล่นสนุกเพลินๆได้เลยเพราะว่าเกมมัน port ลงมาจากคอนโซลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อาวุธปืนต่างๆเราเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้ตามที่เราต้องการหรือว่าเราเนี่ยจะไปเลือกซื้อรถเลือกตัดผมเลือกแต่งตัวได้ตามที่เราต้องการเช่นเดียวกันนะครับใครที่อยากลอง GTA ภาค San Andreas เนี่ยก็สามารถเข้ามาลองซื้อเข้ามาลองเล่นกันได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่จะซื้อเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะคุ้มนะครับสำหรับเกมประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็สำหรับใครที่จะเล่นจริงๆนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality ain't your reality, no.
ก็เป็นบ้างสำหรับ 10 เกม แนวคล้าย GTA ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
I'm all the sins that you can't confess.